สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
ควันหลงงานฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ทว่าผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้ว แต่ยังมีการโต้แย้งกันว่าด้วยเรื่องขบวนอัญเชิญพระเกี้ยว เสมามาศขาวในฐานะศิษย์เก่าปริญญาโทรัฐศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีความเห็นและประมวล สิบ ประเด็นน่าสนใจ ในงานฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หลายคนยังไม่รู้ หนึ่ง งานฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์ คืองานฟุตบอลสานสัมพันธ์ที่จัดโดยองค์กรนิสิตนักศึกษาทั้งสองสถาบันเป็นครั้งแรก ไม่ใช่งานฟุตบอลประเพณีที่เคยจัดขึ้นทุกปี โดยสมาคมศิษย์เก่า ซึ่งจัดฟุตบอลประเพณีครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นไม่มีการจัดอีกเลยเพราะปัญหาโควิด จึงต้องชื่นชมนิสิตนักศึกษาขณะจัดเองยังจัดได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ไม่ต้องให้มหาวิทยาลัยมาร่วมจัด ศิษย์เก่ามาร่วม เราจึงไม่เห็นหน้านักการเมืองใหญ่หรือศิษย์เก่าทั้งหลายในงานดังกล่าว สอง นี่เป็นครั้งแรกของงานบอลที่ไม่มีผู้นำเชียร์ ไม่มีชมรมเชียร์และแปรอักษรมาร่วมกิจกรรมเป็นครั้งแรก ตามที่ชมรมเชียร์ได้ออกแถลงการมา ในอดีตผู้นำเชียร์ ครั้งนี้จึงเป็นครั้งแรกที่ไม่มีผู้นำเชียร์ แม้จะมีประธานเชียร์ เพราะก่อนหน้านี้มีความขัดแย้งในหมู่นิสิต ว่าด้วยเรื่องวัฒนธรรมกิจการชมรมเชียร์ การรณรงค์ต่อต้านระบบโซตัส และอำนาจนิยมในมหาวิทยาลัย สาม ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรืออบจ.มีมติในการประชุมสามัญ ยี่สิบเก้าต่อศูนย์ เสียง เห็นควรให้มีการยกเลิกกิจกรรมการคัดเลือก ผู้อัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณี เนื่องจากเห็นว่าเป็นธรรมเนียมที่สะท้อนถึงความไม่เท่าเทียม และพบว่ามีการบังคับนิสิตให้มาแบกเสลี่ยง โดยอ้างว่ามีผลต่อคะแนนการคัดเลือก ผู้มีสิทธิ์ใช้หอพัก แต่สุดท้ายงานฟุตบอลประเพณีก็ถูกเลื่อนออกไป จนกระทั่งได้จัดขึ้นในปีนี้ สี่ งานนี้เป็นครั้งแรกที่เปลี่ยนจากการเชียร์และแปลอักษรแบบเก่า ที่ต้องเกณฑ์นิสิตนักศึกษามานั่งตากแดด แต่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยในการแปลอักษร ในรูปแบบจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่กว่า สี่ร้อยยี่สิบ จอแทน ห้า งานบอลปีนี้ถูกเลื่อนมาหลายรอบ เนื่องจากอบจ.ชุดเก่าใกล้หมดวาระพอดี จึงกำหนดเส้นตายสุดท้ายคือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หลังจากนั้นจุฬามีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ หนึ่ง เมษายน หลังงานฟุตบอลเพียงวันเดียว ถือเป็นการทิ้งทวนของอบจ.ชุดเก่า โดยทีมที่ชนะอบจ.ชุดใหม่จะทำหน้าที่ต่อตามวาระใหม่ หนึ่ง มิถุนายน ส่วนใหญ่มาจากกลุ่มจุฬาของทุกคน หก งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ได้มีการจัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่นิสิตนักศึกษาทั้งสองสถาบัน เนื่องจากสมัยก่อนนั้น นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำเร็จมัธยมศึกษา แต่นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง มีทั้งนักเรียนที่จบและมาเรียนในตลาดวิชา ทำให้มีช่องว่างระหว่างกัน จึงเกิดกิจกรรมกีฬาประเพณีขึ้น เพื่อประสานความสามัคคีและสร้างความปรองดองระหว่างกัน โดยอาจจะมีแบบอย่างมาจากการแข่งขันเรือประเพณี ระหว่างมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดและเคมบริดจ์ในประเทศอังกฤษ หรือการแข่งขันเบสบอลประเพณีระหว่างมหาวิทยาลัยเคโอและมหาวิทยาลัยวาเซดะในประเทศญี่ปุ่น เจ็ด งานฟุตบอลประเพณีขาดช่วงไปถึง สี่ ปี นอกจากไม่ได้จัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ยังมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องยกเลิกการจัดงานฟุตบอลประเพณีหลายครั้ง เช่นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ทั่วกรุงเทพ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เกิดสงครามมหาเอเชียบุรพา ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เกิดกบฏแมนฮัตตัน ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เห็นว่าการจัดงานฟุตบอลประเพณีใช้งบประมาณมากเกินไป เป็นกิจกรรมที่ฟุ่มเฟือย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมือง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยกเลิกกิจกรรมเพื่อเป็นการแสดงความอาลัย ในช่วงพระราชพิธีพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยกเลิกกิจกรรมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด และงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด แปด การแบกเสลี่ยงอัญเชิญตราสัญลักษณ์พระเกี้ยวของจุฬาหรือธรรมจักรของธรรมศาสตร์ ไม่ใช่ประเพณีที่ตายตัวของทั้งสองมหาวิทยาลัย ในประวัติศาสตร์มีการใช้รูปแบบนานาประการ ทั้งเคยใช้ช้าง ทั้งที่เคยใช้รถมาแล้ว จริงๆเปลี่ยนกลับมาใช้คนแบกอีกครั้ง เพราะสนามสุพัชลาไสยออกกฎว่าห้ามใช้ล้อเลื่อน หลังเปลี่ยนลู่วิ่งเป็นยางสังเคราะห์ สำหรับปีนี้ใช้ล้อเลื่อนได้ เพราะมีการนำพลาสติกมารองและใช้รถไฟฟ้า อี วี น้ำหนักเบา ส่วนของธรรมศาสตร์นั้นเพิ่งมาเริ่มในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ฟื้นฟูผู้นำในขบวนอัญเชิญธรรมจักรและดรัมเมเยอร์ ในชื่อว่าทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา เก้า การใช้รถไฟฟ้า อี วี นั้นน้ำหนักเบา ถือเป็นวิสัยทัศน์ที่น่าชื่นชมระดับโลก นอกจากการจัดวางสัญลักษณ์ที่มีความหมายต่อระบบการศึกษาแล้ว การสื่อรถไฟฟ้ายังถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่มองอนาคตของสังคม และนำเสนออย่างชาญฉลาด สิบ น่าเสียดายที่งานฟุตบอลประเพณีนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนงบกิจกรรมจากมหาวิทยาลัยอย่างเพียงพอ นิสิตจึงต้องไปขอสปอนเซอร์รุ่นพี่เพิ่มเติมอย่างปรากฏในโฆษณาหลาทั้ง เอ ไอ เอส และกัม แต่ขบวนล้อการเมืองก็ยังแสดงความกล้าหาญกระทบชิ่งล้อเลียนกลุ่มทุนอย่างเนียน ป้ายผ้าบางผืนเขียนว่าในทุนร่วมใจประชาไทยร่วมจน ค่าไฟอย่างแพง ค่าแรงอย่างถูก